อ่านะครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะอยู่ผมนายดีเคนะครับ วันนี้อยู่กับ Free Fire แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนะ นี่นะครับก็จะเป็นรับไอเทมฟรีนะผมนะ
สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่เกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บน่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวก F แท้ทุกคน ไปลองเข้ากัน มีหมวก F จริงๆด้วยมี สอง ใบเลย เว็บสุ่มแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับ ต้องมาสุ่มตอนปล่อยรางวัลจะได้เลย และมีการบริการเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายและปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมาก เพจนี้มีแจกโค้ดสุ่มรหัส Free Fire ด้วยเข้าลิงก์สุ่มตามใต้คลิปได้เลย
เพียบๆเลยนะครับไอเทมฟรีอะไรไม่รู้มา วันนี้ก็มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างในขออนุญาตมาเช็คนะครับ อุ้ย เหมือนจะเป็นสกานะครับ คนดู มันจะเป็นปืนสกานะครับ อุ้ย ลูกซองด้วย เดี๋ยวผมขอโหลดแป๊บนึงนะ เป็นลูกซอง บวกระยะด้วยเฮ้ยอันนี้ อันนี้น่าสนใจนะครับ ซองบวกระยะหนึ่งนะ แม่นยำหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนสกานะครับ นี่นะครับใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลกนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มนะ จะเป็นในส่วนของสกา ผมไม่รู้มันคือสกาอะไรนะ แต่มันคือสกานะ สกา อ๋อ นี่ไง สกาเหินเวหานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหินเวหายังไงเนาะ มางั้นขออนุญาตสุ่มสิบครั้งแรกนะครับคนดู เดี๋ยววันนี้จะเอาลูกซองด้วยนะ เผื่อได้ลูกซองนะครับ เริ่มครั้งแรกนะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่าเดิม มา โอ้ย ได้น้อยเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึก สองพันเพชรจะพอหรือเปล่าเนี่ย อึ๊บ โอ้โหโคตรเกลือ อึ๊บ โอ้ย เป็นทิก เป็นทิก ต้องแบบ อึ๊บ กดเลย นี่มันเป็นทิก มันเป็นทิก แต่แบบออก ออกโทเค็นคือเรากดเลยนะคุณดู อันนี้ไม่ออก ยังไม่ออก ยังไม่ออก เอาโทเค็นกดเลย เฮ้ย เอาดี กดแม่งเลยดีกว่า อึ๊บ หนึ่งพันเพชรเลขครับ ได้ไปแค่ห้าสิบโทเค็นนะครับ อ่า หนึ่งขวัญไปแรกให้ไปห้าสิบโทเค็น แบบหนึ่งพันอันที่สอง อ่า ผมขอสุ่มแบบรัวแล้วกันไป โอ้ได้รถมาครับ อึ๊บ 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 โอ้ย สองพันเพชรนะคนดู สองพันเพชรได้สกานะ ขอแลกสกานะครับ อ่า ได้สกามาแล้วว่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูสกาดีกว่าไป รับกิจกรรมใหม่นะ ก็จะเป็นกิจกรรมสกานะ เหินเวหานะครับ นี่นะ เป็นตัวนี้ อืม เดี๋ยวขอลองถือดิ อืม มันก็แบบดูเท่ดีนะ อืม แต่ฉัน ฉันมี ฉันมีสกาฉลามแล้วดิ เออ ฉันขอไม่ใช้แล้วกันนะ <laughs> ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะมีเวลาประมาณนี้นะครับ คุณดู ถ้านะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆนะครับคุณดูนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ See you again ครับผม